ฟังเรื่องเบื้องหลัง พอสังเขปถึงตำบลศรีเทพบอกพื้นที่แดนรุ่งเรืองเมืองโบราณนับพันปี ตำบลนี้คนส่วนใหญ่ทำไร นา 1 ถึง 3น้ำบ้านว่านาตะกรุด คนใส่ซื่อนับถือพุทธศาสนา รักถิ่นเกิดเทิดศักดิ์ศรีเยี่ยงชีวา ตะกรุดจึงนำหน้านามสกุล เด่นด้านความสามัคคีมีให้พบเมื่อเช่นสืบสานงานศพได้อบอุ่นทั้งผู้เฒ่าผู้ชราท่านการุณ ถึงงานบุญเล่นนางสุ่มและนาง ควาย หมู่ที่สี่บ้านโคกสแกลาด มาบทบาทชาวอีสานสืบเชื้อสาย จัดบั้งไฟปีนี้และปีกลายทั้งสืบทายบุญกฐิน ถิ่นบ้าน เรา หมู่ที่ห้ามาบ้านศรีเทพน้อยพบร่องรอยศาลเจ้าพ่อศรีเทพ เก่า ที่พึ่งใจแทบทุกด้านมานานเนา ลือแล้วเขาสร้างใหม่ใหญ่ทาวร หมู่ที่หกบึงนาจารหมู่บ้านใหญ่ ทันสมัยพัฒนากว่าเมื่อก่อน ล้วนผู้นำประเภทเกษตรกร ราษฎรค่อนข้างรู้ อยู่พอ เพียง ถ้าไม้ทองหมู่ที่เจ็ดเขตที่ต่ ริมแม่น้ำป่าสักรักความเสี่ยง ว่างปลูกผักจับปลา หาเสบียงเพื่อรับเลี้ยงชาวตลาดแลกปัดเนื้อใจ หมู่ที่8เกาะลำโพงตรงกับยาน โบสถ์โบราณที่ปฏิสังขรณ์ใหม่ ครบสมบูรณ์เป็นศูนย์พระรัตนตรัย ชาวพุทธได้ยึดสายกลางเป็นทาง เดิน หมู่ที่9ชาวบ้านแควป่าสัก อาชีพหลักทำนาน่าสรรเสริญ มีโรงงานน้ำตาลใหญ่ คล้ายเจริญ ไม่ยับเยินแม้น้ำท่วมรวมฝน แล้ง หมู่ที่10บ้านท่าเลียงเคียงแม่น้ำยิ่งถูกท่วมเหมือนยิ่งทำผู้นำแกล้ง ยามอุทกน้ำยิ่งท่วม ยิ่งรวมแรงแม่ต้มแกงยังแบ่งปัน ฉันเพื่อนเนื้อเกอ หมู่11เขตสะปรือหรือคลังนอก นักท่องเที่ยวเข้าออกอยู่เสมอ ชนต่างชาติต่างภาษา อยากมาเจอ งามเลิศเลอเกือบครบส่วน จึงชวนเน มอง บ้านรักไทยรวมใจพักรักประเทศ อยู่ในย่านการเกษตรหมู่12ทุกนาทีมีคุณค่า กว่าเงินทองดุจกลั่นกรองคนบ้านนี้ พร้อมดี งาม บ้านหลักเมืองเรืองรุ่งรอบกรุงเก่า แวะไว้เจ้าพ่อศรีเทพหมู่13ชมบึงล้อมอ้อมเมืองเคยเรืองนามค้นหาความยิ่งใหญ่ หลายพัน ปี บ้านคลองมะกอกออกจากโคกสแกลาดเนื้อแกล่งชะกาจสมนักสู้หมู่14ตามรอยพ่อพอเพียงเลี้ยงชีวี ยึดวิถีปฏิบัติ มัชฌิมา บ้านนาตะกรุดพัฒนา ศรัทธาพุทธ ไม่ยอมหยุดเรื่องเรียนรู้หมู่15คัดผู้นำประจำกลุ่มภูมิปัญญา จิตใจอย่างนักกีฬา คุ้มค่า คน หมู่16บึงนาจารอีกบ้านหนึ่ง แถบโรงเรียนบ้านบึงเหนือถนน มีคุณธรรมกำหนดคืออดทน ประพฤติตนอย่างผู้ รู้ประ มาณ ถิ่นศรีเทพที่หยิบยก16หมู่ ฝากผู้อยู่ผู้เยือนถึงเพื่อนบ้านวัฒนธรรมประเพณี มีมานานฝากลูกหลานช่วยสานต่อ แบบพอ ดี
การตอบโต้และช่วงชิงความชอบธรรมระหว่างสองฝ่ายก็ยังไม่มีทีท่าจะยุติ